มานี่ก่อนครับมานี่ก่อนครับ
เออมานี่ก่อนครับ
เป็นไรคะ
นั่งนั่งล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 งกับเขานั่ง
นั่งลง
นี่อะไรคะนี่อะไรคะ
ลงนะ หนูอย่าจู้จี้น้องนะ
นี่ก็
หนูอย่าจู้จี้น้องนะ
เพ ชรไม่กูที่เราเพชรกัดกับไว้
ป่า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 
เออเออเออ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้วบ๊ายบายเดินนะลูกเดินเดินเดิน
บ๊ายบาย ออกกำลังกายนิดนึงนะคะ น้องอยากเลยไม่เป็นไรนะคะโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะคะลูก
โอเคค่ะ
คุยกันนอนแล้วนะ
โอเค
ไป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 นะ
แปะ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 หมา
อ่ะจับมือจับมือขอมือหน่อย
อ๋อเขาขอมือขอมือ ขอมือหน่อย
แปะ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 ก่อนแปะ
เขาก็จะก้มหัวลง เห็นไหมเขาจะก้มหัวลง
ค่ะ
แปะก่อน
โอ้แปะแปะเหรอคะลูก
แป๊ะแป๊ะ
ไปขับบ้าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนอนกิ้งเลยปัด
เอาเอา
พักก่อนพักก่อน
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
เขาไม่อยากไปแต่ ไอ้
มันก็จะดม
งาน มันจะกัดหนู
อ้าวอย่าไปแย่ปากสิลูกไม่เอาค่ะ ไม่เอานะลูก
โอ้ยอยู่ในลิ้นถ่าย
เออหนูลิ้นไฉลิ้นนั่น
ใช่
อะไร
อย่าจู้จี้เขาโอเคไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็นั่งมองเฉยๆนั่งดู
นั่งดูดูนั่งดูเฉยๆ
ไม่แต่
เฉยๆ
นั่งดูพี่น้องเพชรน้องเพชร
มีน้องหัวก่อนนึง
พี่พลอย พี่พลอยนั่งดูเฉยๆ
อันนี้เพิ่งออกจากห้องยายายังไม่ได้แปรงฟันล้างหน้าให้ เพิ่งแปรงฟันให้
อ๋อตอนน้อยอ่ะ
เฮ้ย คือตาน้อย ตาน้อยมา ตาน้อยมาดูบ้าน
ครับ ทำไมยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนแม่ลูก <laughs> หน้าเหมือนแม่เนาะแม่บุญวาสนา
ตาน้อยตาน้อยผมก่อน
อือฮะ
ผมขึ้นก่อน
คนไหนเพชรพลอยแล้วคะเนี่ย
มีเพชรค่ะ
คนนี้เพชร
มากินยาแก้ม
ทำน้องอย่าทำน้อง อย่าให้น้องสิหนูก็อย่าไปแย่น้องก่อน
นั่งลง เขาตื่นเต้นนะเจอ
หนูเนี่ยยิ่งไม่ฟังกว่าหมาอีก พูดยากกว่าหมาอีก
เขาอยากจับน้อง
มาจับน้องไงมาจับน้องไง
ให้น้องเดินเข้ามา
มาหาคุณยายเลยเดี๋ยวคุณยายมาหาคุณยายมา ไปปักนั่งลงลูกไป
แต่
อย่าพึ่งพึ่ง
ปักแล้วเดี๋ยวจับหัวน้องจับหัวน้อง
ไปทีละคน
หัวน้องจับหัวน้องจับหัวน้อง
ไปทีละคนไปทีละคนเห็นไหม เห็นไหม
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่พลอยมาพี่นึงพี่พลอยมาหายาย
จับมือ
พี่พลอยมาหายาย
จับมือจับมือหน่อย จับมือ
I love you I love you I love you
I love you I love you
พี่พลอยมาหายาย เพชรไปเพชรไปไม่เอาอย่า
เอาจับมือหน่อย
เพิ่งไปแย่งกันอย่าเพิ่งแย่ง
จับมืออะจับมือ
เพชร
อ๋ออันนี้ที่เก็บขี้น้อง
<laughs>
<laughs> ไม่ทำเลยเลย เขาจับมือ
ขอจับมือ
จับมือหน่อยเห็นไหมจับแล้วจับมือเอาจับมือหน่อยลูกจับมือเขาชอบดมเด็กอ่ะจับมือหน่อยลูกจับมือ
จับมือ
เนี่ยนะเห็นไหมเขาก็จะเอาตัวซุก เห็นไหมเขาจะจับ ช่วงนี้เขาจะผัดขน หน้าหนาวค่ะแล้วเพื่อนก็จะผัดขน เออใช่ใช่จับนกแบบนี้ลูกเขาจับแบบนี้
มันไม่ทำไมยังไม่กินเอ้ยบอกว่าไม่วันมาหา
ไม่เอาสองคนถ้าไปสองคนเป็นไง สองคนเป็นไง
เอาจูงได้อาจูง
สองคนเป็นไง
อาจูง จะไปหาของเล่นนะคะเอาเห็นของเล่น ไม่เอา
คุณพี่
หนูอ่ะพูดยากกว่าเขาอีก
นั่นลูก
ไปทำนะอย่าไปทำโยนใส่น้องนะ
ไอ้นี่ลูกใบไม้โน่น ไม่เหงาเลยนะคะ
ค่ะ ไปโรงเรียนว้ายว่าให้ได้เปลี่ยนตัวนี้
ไม่เหงาเลยนะ
กูอย่ามากว
ไม่
ไปโรงเรียนแล้วเปล่าคะ
น
นั่งค่ะเขาไม่ไป
อ๋อ
อีกจะปี หน้า
ตรงนี้ก็ได้ง่ายๆดี
อ่า
หน้าบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
กิจกรรม เขาจะ happy มากนะโรงเรียนเนี้ย
บอก
ลูกซ้ายยัง happy ไปหลายโรงเรียนมากบอ happy มาเรียนนี่ happy
เหรอนี่ที่นี่
ค่ะ มีที่นี่
กิน
อ๋อ
happy มากนะ
อะไรมา
บอก
ผอ.เพิ่นก็ดี
ดี
จ้ะ
อืม
แล้วเพิ่นดูแลดีและได้ไปเท่านี้นะ
มาม่ามากินต้นไม้มากิน
อีกหน่อยนี่จะพูดแบบ
บอก
ต้นไม้
ฟ้าหลางแล้วเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเขาจะคุยเก่ง
อ๋อ
เขาต้องไปแต่น้อยๆเขาเลือกเรียน
ได้ทุกภาษา
มามา
เอาแต่หลักๆคือ
โอ
มามามา
้
หลักๆก็คืออันนี้แหละ
มามา
ภาษาอังกฤษนี่แหละแต่ว่า
อืมอืม
มันก็จะมีภาษาที่ให้เราเลือกอีกแต่ถ้าไม่เลือกจีนกับ
อืมอืม
พลอยกลับบ้านก่อน
เอาหอมา
อืม
นะ
ถ้ามีเรียกภาษา
อืม
เดี๋ยวพลอยกลับบ้านก่อนนะบ๊าย
จีนเนี่ยป่าภาษาจีนกับอันนั้นแหละ
จ้าบ๊ายบาย
บาย
โอ้โหโดนยายเลย
อุ้ยจะไปอะไรกับน้องล่ะลูก
โดนยายเลยหนูไม่เล่นแล้วหนูจะไปแล้วจะไปแล้ว
ไม่เข้า ไปลูกไปทางนี้
ไปวิ่งวิ่งลูกวิ่งไป
มาเร็วๆ
ไปวิ่งเลย
เอา
ไม่ไป
ตัดมา เอลูก ไปลูกไป
เอาให้จะไปกลับทางเดิม